นค่ะ
ฮะ
แซนค่ะอาจารย์
แต่ไหน
แซนค่ะ <laughs> แซนคนบนเรือค่ะ
ฮะจริงเหรอหนู
จริงค่ะ
เดี๋ยว จริงเหรอคะ
มา
ปลอมหรือจริงคะไม่เอานะคะเดี๋ยวเพิ่งจะโดนเยอะ
เออ
ไหนคะทำไมไม่เห็นหน้าหนูเลยเขาดูหน้าหนูตรงไหนอะ
เออฉันกดยังไงเอ่ยแป๊บนึงนะอ๋อได้แล้วค่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าฉันกดยังไง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันก็อยากจะกดของฉันฉันต้องกดยังไง
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหมฉันไม่เห็นเธอเลยอุ้ย แซนหนู
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะแซนหนูมีอะไรหรือเปล่าคะลูก
อ๋อฉันอยากถามอาจารย์ว่าเรื่องของฉันเป็นสาเหตุให้อาจารย์ออกจากช่องด้วยไหมคะ เกี่ยวไหมคะ
อาจารย์เพิ่งพูดไปค่ะแซนคะว่าอาจารย์ไม่สามารถตอบได้แต่อาจารย์อยากจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับงานที่อาจารย์ทำเลยอาจารย์ขอโทษมีคนเขาโยงใหญ่เขาก็บอกว่าอาจารย์ไปพูดว่าเป็นกฎแห่งกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ คลิปนั้นทำให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องออกจากงานหรืออะไรแซนอย่ากังวลนะคะอันนี้อาจารย์ขอพูดตรงนี้แล้วก็เดียนก็มั่นใจว่าคนที่นั่งอยู่ในนี้จำนวนมากนะคะเดียนไม่ได้โทษใครไม่ได้อะไรเลยแซนสบายใจได้นะคะวันนี้อาจารย์มานั่งไลฟ์เนี่ยแซนอาจจะนั่งดูอาจารย์มานานแล้วแต่อาจารย์ไม่สบายใจค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวอาจารย์อาจารย์ไม่เคยคิดว่าโซเชียลมีเดียที่เรากำลังนั่งคุยแล้วเราใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันในทางที่ควรสร้างสรรค์มันมีคลิปของอาจารย์ว่าอาจารย์ไปเกี่ยวข้องกับคดีโน้นคดีนี้ซึ่งอาจารย์มีความรู้สึกอาจารย์ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแซนเห็นใช่ไหมคะว่าอาจารย์ต้องไปเกี่ยวข้องเต็มไปหมดแซนมีความเห็นเป็นยังไงคะ
อืม อันนี้ก็ฉันไม่ทราบข้อเท็จจริงฉันเลยอยากถามพอได้ยินจากอาจารย์ก็น่าจะสบายใจขึ้นค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแซนไหนๆหนูก็มาแล้วนะคะเรียนก็ไม่รู้เรียนขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้
อันนี้ถ้าพูดกับเธอตรงๆนะเธออย่าโกรธฉันนะ
ค่ะ
วิหมาตัวละแสนใช่ปะ บอกว่าเธอเลี้ยงหมาหมาตัวละเป็นแสนเลยฉันถามเธอหน่อยสิแซนทำไมเธอรวยมากอย่างนี้ล่ะมีคนก็สงสัย
ค่ะ ไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะอาจารย์
เนี่ยฉันเห็นเธอโพสนะคะมีลูกนกมาคอบินมาเกาะข้างหลังยังกระวังเขาบอกบ้านเธอยังกระวัง
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหรอแสดงว่าเธอก็รวยจริงทุกคนเขาบอกว่าแซนรวยมาก
ไม่ขนาดนั้นค่ะอาจารย์
เหรอ
พอมีพอกินใช่แต่พอเรื่องแบบ
พอมีพอกิน แซนคะอาจารย์เข้าใจนะคะว่าตอนนี้เรื่องราวของแซนอ่ะมันอยู่ในคดีเรียนก็จะไม่ล่วงละเมิดศาลเราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าแซนเธอทำหรือเปล่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ฉันคิดว่าเรียนไม่ขอถามค่ะเรียนไม่ได้อยู่ในรายการใดๆแล้วเรียนถามเป็นการส่วนตัวได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
ทำไมคนเขาไม่ชอบเธอเยอะจังเลยแซนเธอไปทำอะไร เนี่ยผมมาฉันเห็นนะเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาด่าแน่เลย ไม่เอานะคะเรียนขอความกรุณาที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรียนแซนทำไมมีคนไม่ชอบเธอแล้วก็ไปโผล่ตรงไหนก็มีแต่เม้นด่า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 แซนเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูคะลูก
ฉันก็อยากถามเหมือนกันเป็นอะไรไม่ชอบ
แต่ฉันคิดว่านะเวลาเธอพูดอ่ะว่าหยิ่งยโสไปหรือเปล่าเธอท้าทายคนนะเธอไม่แคร์คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหมั่นไส้เธอไหมอ่ะ
อาจารย์คือฉันโกรธเนาะคือมันหลายปีแล้วอะแล้วแบบเราก็แบบโดนอย่างนี้มาแบบนานแล้วแล้วเราก็เก็บกดอะ ใช่เราก็แบบเหมือนแบบ เก็บกดนะ3 ปีโดนด่ามาตลอดเลย เราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วคือแบบพอได้ยินแบบออกมาพูดเรื่องที่มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบ อั้นไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่จะพูดว่าเรื่องมันไม่จริงศาลยังไม่ตัดสินมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วเธอก็ต้องเข้าคุกก็ได้แซน
ถ้ามันเป็นแบบนั้นฉันก็ยินดีค่ะแต่ว่าฉันทราบข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นฉันก็เลยมันหน้ามันโหนกอย่างเงี้ยแหละค่ะ
แซนเธอยังกล้าพูดแต่ในเมื่อสังคมค่อนแผ่นดินมั้งตอนนี้ ก็ถูกป้อนข้อมูลไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุอันนี้ฉันไม่ก้าวล่วงนะมันก็เลยทำให้คนไม่ชอบเธอ
ใครป้อนข้อมูลเขา มันขึ้นอยู่กับว่าเขาไปได้ยินมาจากใครแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องดูด้วย ใช่
แล้วแซนจะทำยังไงคะกับคนที่เขาไม่ชอบเธอไปแล้วอะเขาตัดสินเธอไปแล้วอะ
ทำอะไรไม่ได้ไหมคะอาจารย์ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนเรื่องนี้
เธอจะไปตลาดเธอจะไปดูหนังเธอจะไปทำอะไรไม่ได้ชีวิตของแซนวิสาพัฒน์
คือ เราก็เดี๋ยวสักอีกหน่อยมันก็น่าจะคลี่คลายนะคะหลังจากศาลตัดสิน
แซนคิดอย่างนั้นเหรอคะ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
แต่ฉันถามนะสมมติอันนี้ฉันความที่สุดตัวฉันนะฉันไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะตอนให้ศาลตัดสินว่ามันคืออุบัติเหตุสังคมก็ไม่เชื่อ แล้วเธอจะทำยังไงเนี่ยเมื่อตอนนี้เขาไม่เชื่อกันหมดไปแล้วอะไม่งั้นก็จะออกเรือไปพิสูจน์ไปขุดไปคุยไปช่วยกันหาใหญ่เหรอเขาไม่เชื่อไงศรัทธาของผู้คนเขาไม่มีอะแซน
อันนี้
แล้วเอาฉันไปโยงใยด้วยนะ
เห็นค่ะ เราต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหนคะอาจารย์
ฉันยังนั่งพูดอยู่เลยว่าหยุดเถอะค่ะอย่าเอาเดียนไปเกี่ยวข้องเดียนไม่ได้เกี่ยวข้องและตัวแซนเองล่ะแซนจะทำยังไงในเมื่อถ้าสมมติแซนถูกตัดสินว่าแซนไม่ผิด แล้วแซนจะอยู่ต่อยังไงคะในเมื่อสังคมเขาจำไปหมดแล้วอะ
ก็ฉันว่าวันหนึ่งสังคมก็น่าจะเข้าใจนะคะ
แซนจะอดทนจนถึงวันที่สังคมเข้าใจเธอเหรอ
มีทางเลือกอื่นไหมคะอาจารย์ ใช่ เราก็ต้องรอวันนั้น
อาจารย์
แก้ออกไปไหนเท่าไหร่
เข้าใจแต่เดียนถามแซนตรงๆนะ
ค่ะ
แซน คุกน่ะมันไม่ได้สวยงามนะเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอมั่นหน้ามั่นโหนก
มันมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันผิดอีมั่นเนี่ยเดินเข้าคุกไปเยอะแล้วนะไอ้ที่พูดแบบนี้แซนหนูเป็นผู้หญิงสวยอย่างเงี้ย
เราจะไม่ผิดนะ เราจะไม่ได้ทำอะไร
อยู่ในคุกได้ยังไงคิดก่อนไหมอะ
เราจะทำยังไงได้อาจารย์คือแบบเรื่องราวมันก็ไม่มีอะไรเลยแบบที่ฉันเคยเล่าเนาะทีนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเราก็รอศาลตัดสินอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิด แต่ฉันคิดเองนะ ฉันไม่รู้ไอ้สิ่งที่เธอพูดอยู่มันคืออะไรแต่ถ้าเธอคิดว่าเธอคิดได้ว่าเธอไม่ควรไปต่อเธอจะสารภาพแล้วเธอจะเปลี่ยนเกมสมัยซึ่งว่าก็ไม่สายเกินไปไหมกับชีวิตแต่ถ้าเธอคิดว่าที่ผ่านมามันไม่ถูก
ถ้าฉันทำผิดจริงนะไม่ต้องรอให้กดดันขนาดนี้หรอกอาจารย์ฉันกดดันไม่นานฉันไปแล้วความอดทนฉันไม่สูง ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าฉันทำผิดจริงนะคือฉันไม่รอให้กดดันนาน3 ปีหรอกอาจารย์
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสังคมเขาไม่เชื่อเพื่อนของเธอทุกคนตราหน้าว่าเธอไม่รักเพื่อนสังคมตราหน้าเยอะมากเธอจะว่ายังไงเธอบอกเธอก็แก้ไขไม่ได้มีทางที่ดีไหม แซนหลับตานึกภาพนะโมก็เป็นลูกอาจารย์ อาจารย์คิดถึงเขา
ค่ะ
เขาไปออกรายการทีวีกับอาจารย์รายการหนึ่ง อาทิตย์เดียวเองก่อนเขาจากไป อาจารย์ยังถามเขาเลยว่ามีความสุขไหมมีค่ะแม่ โมมึงบอกกูสิ ผัวใหม่มึงโอเคเปล่ามากค่ะแม่ ตอบฉันหน่อยได้ไหมว่าเป็นสิ่งที่หนูรอคอยมาตลอดชีวิต เขาเอามือมาแปะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แปะ แม่สบายใจได้ค่ะลูกมีความสุขที่สุดตั้งแต่ลูกเกิดมา เดี๋ยวอยากพูดกับเขาเลยว่าขอบคุณพระเจ้า เนี่ยไม่คิดเลยช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาจะเป็นแบบนี้ ตามหลักของคริสตศาสนาเราจะไม่ชี้ความผิดบาปของผู้อื่น พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชี้ความผิดบาป แล้วโมก็จากโลกนี้ไปไปอยู่ในวิหารของพระผู้เป็นเจ้า กลับไปเป็นลูกของพระองค์บนสวรรค์ ถ้าเป็นลูกเต้าของเรา ตายไปเสร็จแล้วเอารูปหน้าเละมาประจานเอารูปโน้นมาประจานขุดเรื่องนี้ขุดเรื่องนั้นขุดไปขุดมาโมติดยาเสพติดหรือเปล่าสงสัยเฮ้ยโมไปขายตัวเหรอสงสัยฉันมีความรู้สึกว่าคนที่จากโลกนี้ไปอ่ะจะ3 ปีแล้วรอความยุติธรรมทำไมต้องถูกขุดจนไม่มีอะไรดีเลยเดียนสงสารลูกเดียนนะคะโมเดียนถามหน่อยสิคะแซนทำอะไรให้เพื่อนอ่ะไม่โดนขุดโดนคุยมากไปกว่านี้ได้ไหมคะแซน
ฉันจะไปทำอะไรได้เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งอาจารย์ทุกวันนี้เราก็ยังโดนว่าอยู่เลยเนาะ
ใช่แล้วตัวหนูเองนะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหนูก็โดนขุดโดนคุยสารพัดฉันถามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะโอเคเธอบอกเธอไม่เธอผิด แซนต้องเข้าคุกทุกคนก็จะต้องสมน้ำหน้าแซนแซนก็จะต้องไปรับกรรมอยู่ในคุก เกิดมามีทุกอย่าง แต่แซนทำผิดแซนก็ต้องรับ
เข้าใจค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งแซนได้ตัดสินแล้วว่าแซนไม่ผิด แซนจะเดินไปตลาดแซนจะใช้ชีวิตได้ยังไงคะแซนจะอยู่ยังไงฉันว่าหนูต้องเป็นโรคประสาทไหมลูก
เพราะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดไงอาจารย์เราก็คงต้องยึดมั่นตรงความจริงตรงนั้นข้อเท็จจริงตรงนั้นว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกวันนี้ก็คือสังคมเข้าใจเราผิดแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็น่าจะหลุดจากการที่โดนสะกดจิตแบบนี้นะคะ
แซนยังคิดว่าสังคมเขาไม่มีความคิดหรอกเขาโดนสะกดจิตเนี่ยคิดว่ามันเป็นความไม่เชื่อของสังคมมันดูเหลือเชื่อเกินไปไหมกับการที่ว่าเอาไม่พูดดีกว่ามันเป็นเรื่องของคดีฉันมีความรู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อไงจะทำยังไงล่ะ
เราเรื่องฆาตกรรมไม่ดูเหลือเชื่อเหรอคะอาจารย์คนแบบพวกเราจะไปฆ่าใครได้ อาจารย์นึกออกใช่ไหมคะ
แซนแต่ฉันก็แหมฉันพูดไปพูดมาฉันก็เหมือนฉันก็มานั่งกล่าวหาเธอแซนเวลาเธอพูดอะไรเนี่ยวันนี้หน้าเธอสวยนะว่าเธอดูปกติทำไมบางทีเธอพูดอะไรตาเธอเหลือกๆแล้วไม่เห็นหรอว่ามีนักวิชาการบางคนเขาบอกว่าอีตาเหลือกเขาวิเคราะห์นะหนึ่งติดยาเสพติดเป็นเวลานานอย่างนี้อย่างนั้นแซนฉันถามเธอตรงๆเธอเป็นคนเล่นยาเหรอ
เขาไม่รู้จักโบท็อกซ์เหรอคะอาจารย์คือบางทีเราก็ไม่โบท็อกซ์แบบเกินขนาดแบบโบท็อกซ์เยอะเกินไปละแล้วมันก็ตึงหมดเลยนี่มันเริ่มคลี่คลายลงมาบ้าง
เหรอ
ไม่ค่ะคือนักวิชาการที่ออก
ว่าติดยาเสพติดเป็นเวลานานเกินขนาดอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกินขนาดตายไปนานแล้วอาจารย์เนาะคือเขาต้องดูความรู้ความเชี่ยวชาญตัวเองใหม่แล้วว่าแบบมีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงๆหรือเปล่ามานั่งวิจารณ์ คนอื่นแต่ว่ากับตัวเองอ่ะคือไม่ตรงอะไรเลยหนูต้องไปเรียนใหม่นะ คือหนูจะมานั่ง
เนี่ยไอการพูดจาแบบนี้ของเธอมันทำให้คนเขาเกลียดปากเธอหรือเปล่าแซน
ไม่หรอกเราโดนคนอื่นด่าเราปกป้องตัวเราเองเนาะใครจะเกลียดเราเราก็แบบห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าทีนี้เนี่ยคนที่แบบเป็นผู้รู้ผู้เห็นอะไรใดๆต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ทราบข้อเท็จจริงแล้วรู้ว่าความเห็นเขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดของสังคมเนี่ย มันควรจะออกมาให้ความรู้ความเห็นไหม ใช่มากล่าวหาคนอื่นแบบ
แต่อันนี้ฉันก็มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวของฉันนะบางทีการที่เอาองค์ความรู้ที่ตัวเองร่ำเรียนมาเสร็จแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วต้องมีขอบเขต ถ้าสมมติมีใครคนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์แซนแล้วแซนเป็นแบบนี้ก็เพราะพ่อแซนเป็นอย่างนั้นแม่แซนเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมีความสุขและลูกแซนก็เป็นอย่างนี้เนี่ยมีความสุขไม่ใช่ละคือคุณจะตัดสินความผิดของคนเหมาโคตรเลยเหรอ อันนี้อาจารย์ไม่รับ
เรียนทฤษฎีไหนมาเนาะ
อาจารย์ไม่รับตรงนี้อาจารย์ไม่รับอาจารย์คิดว่า เป็นกรรมเป็นวาระเป็นเรื่องๆเป็นคนๆแล้วเดียนก็อยากจะบอกนะคะคนที่กระทำผิดวันนี้เดียนก็จะไม่กระหน่ำซ้ำเติมแต่เดียนจะมองว่าเธอผิดยังไงถ้าวันนี้แซนต้องเข้าคุกฉันก็จะไม่บอกสมน้ำหน้าแล้วนางแซนเข้าคุกฉันไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ฉันก็จะมองว่าแซนทำผิดยังไงทำไมแซนยังไม่รับความผิดแซนต่อสู้จนกระทั่งศาลตัดสินและแซนต้องเข้าคุกอันนี้คือบทเรียนดังนั้นอย่างนี้เดียนมีความรู้สึกว่านี่คือบทเรียน
ค่ะ
ฉันจะไม่มีการซ้ำเติมและฉันจะไม่เอาความรู้และสิ่งที่ฉันมีมากระทืบซ้ำเติมเธอโบราณคนไทยเขาบอกไม้ล้มข้ามได้นะคะคนล้มห้ามข้ามค่ะ นะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่พระเจ้ายังให้ลมหายใจเธอวันนี้เธอสำนึกพรุ่งนี้เธอก็อาจจะเป็นคนดีได้ถึงแม้จะลบล้างความชั่วความเลวที่ผ่านมาในอดีตไม่ได้แต่ความดีของเธอที่เพียรพยายามทำมันก็อาจจะเบาบางลงได้มันอยู่ที่จิตสำนึก instinct หรือสัญชาตในตัวคนแต่ละคนซึ่งมีมาแต่เกิดซึ่งเดียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราให้กันไม่ได้มันเกิดมามันต้องมีอยู่ข้างในทีนี้สิ่งที่เดียนอยากถามหนูแซนต่อถ้าวันนี้ถ้าให้หนูพูดอะไรกับสังคมอธิบาย หนูอยากพูดอะไรบ้างไหมคะฉันไม่ให้คุณไปด่าเขานะ
ไม่กล้าอธิบายแล้วค่ะตอนนี้คือน้ำเชี่ยวไม่อยากเอาไปเรือไปขวางละใครอยากฟังอะไรอยากเชื่อตรงไหนตรงไหนฟังแล้วตื่นเต้นน่าติดตามมีความสุขที่การได้รับชมตรงนั้นก็ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ ตอนที่พูดไปก็ยังไม่เป็นประโยชน์
แซน ว่าเธอได้คุยกับแม่บ้างไหม
อ๋อไม่ได้คุยค่ะกับคุณแม่
เหรอคะ
ใช่ค่ะแต่พี่ตุ๋ยเพิ่งคุยที่ศาลเพิ่งเจอ
เหรอ เหรอคะ
แม่ก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะพี่ตุ๋ยบอกฝากความคิดถึงมาด้วย
เหรอคะแล้วฉันถามหน่อยสิคะทำไมมีคนเอาคนที่อยู่บนเรือมาออกคลิปพูดผิดพูดถูกนั่นนี่นู่นฉันมีความรู้สึกว่ามีแต่คนจ้องจะจับผิดคนทุกคนหนูขานอนหลับทำไมลูก
นอนหลับค่ะ
เหรอ
ใช่ทำไมเขาไม่ไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนาะ ทำไมประชาชนจับผิดฝั่งเดียวไม่ค่อยเข้าใจเลย
อ้าวเนี่ยพูดแบบนี้คนก็ต้องบอกว่าอีนี่ไม่สำนึกอ่ะ
ให้สำนึกอะไรคะให้สำนึกเรื่องอะไรทุกวันนี้โดนเขากล่าวหาอยู่เปล่าๆเนี่ยเก็บกดเก็บกดนั่งลูบหัวลูบหางอยู่เนี่ยเก็บกดเก็บกดเก็บกดแบบนี้ค่ะ ใช่
นี่ก็มีความรู้สึกนะคะหนูคงต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะแต่ยังไงก็ตามแซนคะฉันขอพูดกับหนูตรงๆนะฉันยังไม่เชื่อ
ค่ะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ว่าหนู ไม่เชื่อจนกว่าจะได้ฟังคำตัดสินของศาลและความจริงจะปรากฏ ฉันจะไม่เชื่อเธอว่าเธอ ไม่ได้ผิดจนกว่าฉันจะรอคำตัดสินของศาลเธอว่าฉันผิดไหมที่ฉันคิดแบบนี้กับเธอ
ไม่ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อาจารย์พูดกับหนูตรงๆฉันไม่อวยหนูด้วยฉันจะรอดูถ้าวันนี้หนูพูดทุกอย่างและผลออกมาตามปากของหนูหนูจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ผลการตัดสินออกมาหนูวันนี้หนูโกหกหมดเลย แม่ว่าหนูต้องรับกรรมและรับสิ่งที่หนูกระทำนะลูกนะ
ได้ค่ะ
นะคะอาจารย์ถามนิดนึงค่ะถ้าสมมติเรานั่งคุยกันสองคนนะคะ โมอยู่ตรงนี้ หนูจะพูดอะไรกับโมไหมคะ
ไม่กล้าพูดแล้วค่ะพูดอะไรเดี๋ยวก็โดนสังคมด่าอีกพูดปากพูดอะไรถึงเพื่อนก็ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวโดนใช่
เนาะ
เดี๋ยวตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยอาจารย์
แต่ยังไงก็ตามนะคะอาจารย์ก็อยากขอยืมคำพูดที่เคยพูดในอดีตในรายการนะกฎหมายจะเป็นยังไงผลการตัดสินจะเป็นยังไง เดนก็ยังไม่รู้อะค่ะ แต่ทั้งหมดนะคะเดนก็ยังเชื่อค่ะมันคงยังมีกฎแห่งกรรมมันจะไปทางไหนเดนก็ไม่รู้เดนในฐานะที่เคยเจอแซนเคยรู้จักกันนะ เดนก็ยังไม่ตัดสินว่าหนูเป็นฆาตกรหรือเปล่าฉันไม่เกี่ยว ฉันเป็นคนนอกที่อยู่ไกลๆ
ค่ะ
ฉันก็นั่งมองแล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นเหมือนกระจกเป็นบทเรียน ถ้าวันหนึ่งหนูพลาดฉันก็จะจดจำไว้ว่าฉันต้องไม่ทำตัวแบบหนู ถูกไหมคะแต่ถ้าวันหนึ่งหนูแคล้วคลาดปลอดภัยฉันก็คงจะส่งกำลังใจให้ ดีไหมคะแม่ไม่ได้ถึงกับเป็นคนเลวร้ายใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
เพราะว่าฉันเองฉันก็โดนหนักและฉันก็ขอบอกกับหนูเลยนะคะว่าเรื่องที่ฉันสัมภาษณ์หนูมันไม่เกี่ยวข้องกับกรรมเวรที่แม่กำลังรับอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นผลของการกระทำจากส่วนอื่นๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองไม่เกี่ยวกับแซนและไม่เกี่ยวกับคดีพวกนี้ค่ะเดนอยากให้สังคมรับรู้แล้วก็ไม่อยากเห็นใครเอาตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กับเรื่องนั้นจนกระทั่งอาจารย์เกิดความเสียหายวันนี้ฉันเข้าใจแล้วนะว่าวันที่สังคมมันเทเข้ามาใส่แล้วมันเปิดช่องโหว่ให้คนอื่นเข้ามาผสมลงได้นั้นมันเจ็บปวดมากโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่น่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ
นะคะแซนทานข้าวยัง
ยังเลยค่ะอ๋อฉันมีเรื่องจะถามอาจารย์อีกหนึ่งเรื่องคือว่าแล้วผู้ชายอดีตสสเนี่ยอาจารย์สนิทกับเขาไหมคะทำไมเขาพูดเยอะจังเลย
แซน
ความเยอะจังเลยคะ
ไม่ต้องมาอาศัยให้ฉันตอบเพื่อที่ให้ฉันน่ะไปว่าคนอื่นไปแขวะคนอื่นฉัน
ไม่ใช่ค่ะอยากทราบเฉยๆข้อเท็จจริง
แม่มีหน้าที่ด่าแม่ก็จะด่าเองแต่แซนไม่ต้องมาเขี่ยฉันหรอกเอาเรื่องของมึงมาให้รอดซะก่อน เธอก็โดนเหมือนกันก็โดนจากคนเดียวกันไม่ใช่หรอ ใช่ไหมแต่วันนี้คงจะเงิบไปแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันยืนยันมันไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดโกหก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะ โกหกค่ะเขาโกหกค่ะโอเคนะแซน
โอเคค่ะอาจารย์
เดี๋ยวแม่ขอคุยกับคนอื่นนะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ก็กลัวทัวร์ลงไม่ใช่คุยกับหนูแต่พรุ่งนี้แม่โดนด่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วหนูไป
มาขอบคุณค่ะค่ะ take care นะลูกนะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ